คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม SCPLUS กับเกม Golden Dragon นะฮะ อ่ะจัดกันหน่อยละกันมาสยบมันหน่อยละกันวันนี้นะขอจัดไปเลยที่ bet สามร้อย Turbo Auto ไปเนาะ อ่ะร้อย spin set ไป มาดูซิว่าวันนี้เราจะปราบมันได้ไหมนะสำหรับหน้าเว็บของแอมไทยนะครับผม ก็มังกรขึ้นซ้ายขวาถือว่าได้ feature free game เนาะก็คือ scatter นั่นเองนะ scatter จะเป็นรูปเหมือนรูปเขาเรียกอะไรอะระฆังนะเมื่อมาช่องหนึ่ง สอง สามหรือว่ามาช่องหนึ่งแล้วเป็น Y สอง สาม ก็สามารถได้เข้าได้เหมือนกันเนาะอ่าก็คือสามแถวเรียงขึ้นไปก็คือหนึ่ง สอง สาม ก็คือเรียงจากซ้ายไปขวาเนาะ ถึงจะได้ scat อ่าได้เข้า feature free game รูปแบบ free game ก็ จะตัดตัวถูกออกเอาง่ายๆนะสิบ spin ซึ่งตัดพวก คิว เจ สิบ อะไรพวกนี้ออกนะฮะจะเหลือตัวแพงก็คือพวกทองทั้งหมดอ่ะ และซึ่งวันนี้ผมก็ปรับเป็นทองหมดเลยเนาะ ก็คืออ่าอะไรเขาเรียก อ่า เออก็ทองหมดนั่นแหละเอาง่ายๆนะ <laughs> วาเกตสิบห้านะครับผม เกมนี้ถ้าเข้าง่ายก็เอาจริงๆไม่ถึงร้อย spin ก็เข้านะแต่ว่า ถ้ายากจริงๆสี่ห้าร้อย spin ก็ไม่เข้าก็มีเหมือนกัน นะครับผมแต่ถ้าเข้าก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ผมไม่รู้ว่าแต่ผมว่ามันยังจ่ายดีกว่าพวกลัคกี้ก็อดพวกแปะแมวอยู่นะ ถ้าเกิดเข้านะ อ่ะสองพันสี่สวยงาม อือหือ ช่องสองหายไปไหนจ้า อ่ะ หายไปละครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ spin ไปละห้าสิบ spin ยังไม่มีวี่แววของ scatter เอียงครับเนี่ย <laughs> ขอมังกรขึ้นซ้ายขวานะฮะมังกรจงมา มังกร มังกรจ้า เชื่อผมผมมี sense นะยังไงมันก็เข้า จริง <laughs> sense มึงอีกแล้วเหรอ <laughs> ถ้าไม่มีก็ขอให้แบบ ผมว่าผมเอาเทอร์โบออกดีกว่าวะ เอาเทอร์โบออกครับผม มังกรจงมา มังกรจงมา มังกรเฮ้ย โอ้โห มังกร อยากได้มังกรมากกว่า ขึ้นมาเร็วๆ มาเถอะ ขึ้นมาแล้วบวกไม่บวกก็ไม่ว่ากันนะ ขอให้ได้เข้า feature free game แล้วกัน เฮ้ อันนั้นแน่ หรือจะเล่งลิงกับอ้วนเหรอ โอ้โห แล้วจะหมดแล้วด้วยนะฮะ ยี่สิบเค เรา กับร้อยสปิน วู้เท่าไหร่หกพันสามสวย อ่ะ ยังได้ไปต่ออยู่เว้ย มันต้องแบบขึ้นต้นเงินเนาะ มีโอกาสขึ้นนะครับผมต้นเงินอ่ะ ข้างนอกอ่ะ ร้อยสปินไม่น่าเข้าครับผม เดี๋ยวเราจะต่ออีกสักห้าสิบแล้วกัน แต่มันคงไม่ถึงหรอก เอาจริง อันนี้ อ่ะ ได้อยู่ ได้ปลาทองไปนะ ขอมังกรหน่อยทีเดียว ทีเดียวให้มันรู้เรื่องรู้ราวไป ไม่เข้านะฮะ ร้อยสปิน อ่ะ เพิ่มไปอีกห้าสิบสปินครับผม โอ้โห ช่องแรกไม่ลง scatter อันนี้ได้ปลาอยู่ครับผม ปลานะ ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลาย้วย หัวคุด <laughs> โอ้ ไม่พูด ไม่พูด ไม่พูดนะฮะ เดี๋ยวจะโดนเอา โอ้ ห้าแถวสวย สี่พันแปด มา มาหน่อยเถอะ มาหน่อยเถอะ แต่ก็ถือว่าเล่นได้นานนะ มันยังมีจ่ายบิ๊กวินให้เราอยู่นะฮะ ร้อยห้าสิบเปิดนี้ โอ้โห อีกแล้ว มาทำไมแค่ช่องเดียว เอาแล้วเหรียญไม่ลงช่องแรกวะ อันนี้ อันนี้ได้ปลาครับผม เท่าไหร่ พันเก้ายี่สิบ สวย โอ้โห ช่องแรกไม่ลง จะไม่ลงให้จริงๆเหรอวะ ร้อยห้าสิบเปิดนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มีเสียงแล้วต้องมีมังกรลอยขึ้นมาด้วยดิ เออ อืม เรียบร้อยห้าอ่าร้อยห้าสิบ spin ไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวเรามานับกันดูว่าเราปั่นได้กี่ spin แล้วแม่งก็ไม่จ่ายเลยนะฮะ โอ้ เย็ดเขตทำไมเรือช่องสามไม่ลง เอาว่ะเหลือแค่ทุนเหลือแค่สิบครั้งนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรเข้า big win เข้าก็ น่าจะจบ เจ๊ง เรียบร้อยครับผม ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว จบเลยฮะ แม่ง <laughs> ร้อยทั้งหมดได้ ปั่นได้อยู่ร้อยเจ็ด ร้อยหกสิบเก้าครั้ง ร้อยหกสิบเก้าครั้งไม่เข้า feature free game นะ แต่ก็ มี big win แต่ถือว่าไม่เยอะนะ bet สามร้อยได้หกพันกว่าได้สี่พันกว่าไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็อืมก็นั่นแหละนะความยากของมัน แต่ถ้าวันไหนเข้าง่ายก็จะได้เห็นผม bet ไม่กี่ครั้งเราก็เข้านะฮะ แต่วันนี้เจ๊งฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะ เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละบาย